สหกรณ์ทำหมอนยางพาราวิกฤตยอดตก คิดค้นนวัตกรรมใหม่ ทำหมวกนิรภัยยางพาราขายเจาะตลาดกลุ่มใหม่ ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครก จำกัด เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่ แปด ตำบลหนองปรือ อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นสถาบันที่เกิดจากการรวมตัวกันของเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อร่วมกันดำเนินธุรกิจโดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้มีอำนาจในการต่อรองด้านราคา รวมถึงความสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน และรับการสนับสนุนจากรัฐบาล และสามารถแก้ไขปัญหาด้านรายได้ ค่าครองชีพ ของสมาชิกสหกรณ์ให้เกิดผลในระยะยาว โดยสหกรณ์ได้รับซื้อน้ำยางพาราจากสมาชิกมาแปรรูป เพิ่มสร้างมูลค่า เพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์หมอนยางพารา และสามารถช่วยแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำได้อีกทางหนึ่ง ส่งผลต่อการสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกสหกรณ์ และสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัด ได้มีโอกาสพัฒนาความก้าวหน้าทางธุรกิจอุตสาหกรรมยาง และเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางพารา ให้เป็นสินค้าในรูปแบบต่างๆ ตามที่ตลาดต้องการ โดยเฉพาะการผลิตหมอนยางพารา ที่นอนยางพารา เสาหลักนำทาง แบริเออร์ และล่าสุดได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่คือ หมวกนิรภัยยางพารา เพื่อขยายกลุ่มตลาดอีกทางหนึ่ง ด้านนายมนัส หมวดเมือง ผู้จัดการสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัด พาผู้สื่อข่าวไปดูโกดังจัดเก็บหมอนยางพารา พนักงานกำลังแพ็คสินค้าหมอนยางพารา ที่นอนยางพารา เพื่อส่งลูกค้า ซึ่งจากเดิมมียอดสั่งแต่ละเดือน สองถึงสาม แสนบาท แต่หลังมาช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนพบว่า หมอนยางพารามียอดสั่งลดลงเหลือ หกถึงเจ็ด หมื่นบาทเท่านั้น เนื่องมาจากเศรษฐกิจตกต่ำ และโรงงานผลิตหมอนยางพาราเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ตลาดของสหกรณ์ถูกแบ่งไปจำนวนหนึ่ง ทางสหกรณ์จึงได้คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ หมวกนิรภัยยางพารามาอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ยางพาราและเจาะตลาดใหม่ หมอนยางพารา พบว่ายอดขายแต่ละปีก็ตกต่ำลง สืบเนื่องมาจากปัจจัยหลายๆอย่าง มีโรงงานที่ดั้มราคาหรือลดราคาลง เป็นโรงงานของชาวต่างชาติบ้าง หรือโรงงานในประเทศ ลดราคาสินค้าลง ซึ่งทำให้ทางสหกรณ์พบปัญหาขาดทุนในการแปรรูป จึงทำให้ทางสหกรณ์ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ ด้วยการทำหมวกนิรภัยที่ทำจากยางพาราขึ้นมา แต่ยังอยู่ในขั้นตอนการจดสิทธิบัตร และขอมาตรฐานมอก ซึ่งตอนนี้ผลิตออกมาเต็มรูปแบบแล้ว สามารถทดแทนหมวกนิรภัยเดิมๆ และเป็นนวัตกรรมใหม่ เพราะประดิษฐ์จากยางพารา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ของสหกรณ์ที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ยางพารา สำหรับตลาดหมอนยางพาราก็ยังขายได้อยู่ แต่ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งเมื่อก่อนทางประเทศสั่งมาปีละ หนึ่งพัน ใบขึ้นไป สั่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ แต่เดี๋ยวนี้ได้เพียงขายปลีกอยู่ในประเทศไทยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบเท่านั้น มันไม่คุ้มทุนในการผลิต ในส่วนของที่นอนยางพาราก็ยังคงมีตลาดอยู่ด้วยเรื่อยๆ แต่เราไม่ได้ผลิตเยอะ เพราะเนื่องจากคำสั่งซื้อส่วนใหญ่จะเป็นแบบตลาดขายปลีกซะมากกว่า จึงอยากฝากถึงหน่วยงานที่มีโรงเรือน หรือหอพัก โรงเรียน การกีฬา หรือโรงพยาบาล ที่ใช้หมอนและที่นอนทั่วประเทศ
ใน ส่วนในส่วนของหมวกนิรภัยตัวนี้นะครับ
อยากฝากผู้ที่เกี่ยวข้องทำการจัดซื้อจัดจ้างให้กับทางสหกรณ์บ้าง
ก็อยู่ที่ขั้นตอนจดสิทธิบัตรและก็ขอมาตรฐาน
เพราะนี่คือผลผลิตจากเกษตรกรอย่างแท้จริง
มกอยู่นะครับ
ในส่วนราคาของหมอนยางพาราอยู่ใบละ
ซึ่ง ตอนนี้ก็
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ผลิต ออกมา
แต่อย่างไรก็ตาม
เต็มรูปแบบแล้วนะครับ
ก็อยากฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องด้านการตลาด
ก็มันสามารถทดแทน
ให้ช่วยทำการตลาดให้ด้วย
หมวกนิรภัยเดิมๆแล้วก็
ซึ่งเราเป็นชาวบ้าน
มันเป็นนวัตกรรมใหม่
ต้องการที่จะยกระดับของพืชผลทางการเกษตร
ก็ผลิตจากยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น
ให้เป็นที่ประจักษ์และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
น เขาเรียกว่าสินค้าตัวใหม่ของสหกรณ์ครับ
ทั้งนี้
ที่คิดค้นขึ้นมา
เรื่องเสาหลักนำทาง
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ
แบรีเออร์
ผลิตภัณฑ์ยางพาราและก็เจาะตลาด
ที่ทางสหกรณ์เคยผลิตไว้ และตนเองขอฝากไปถึงรัฐบาลใหม่
อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งนอกเหนือจากหมอนยางพาราและก็ที่นอนแล้วก็
ให้ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ หรือที่เกษตรกรคิดค้นขึ้นมา
อย่างหนึ่งก็ฝากไปถึงเสาหลักนำทาง
อยากให้ช่วยสนับสนุนเรื่องการตลาดให้ด้วย
นะครับที่สหกรณ์เคยผลิตไว้นะครับแล้วก็ฝากรัฐบาลใหม่นะครับ
อยากให้รัฐบาลช่วยจับขึ้นมาคิดใหม่ ทำใหม่
ให้ช่วยสนับสนุน
ช่วยเหลือชาวสวนได้อย่างแท้จริง
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้หรือที่
สามารถสร้างราคายาง ยกระดับได้มากที่สุด
เกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกร
เพราะเราผลิตในประเทศไทย
นะครับคิดค้นขึ้นมาเพื่อสนับสนุนเรื่องการตลาด
เราใช้ในประเทศไทย
นะครับ
ถ้าเราหวังเพียงแค่จะส่งออกวัตถุดิบกลางน้ำเพียงอย่างเดียว
และก็ เบรีเออร์หรือเสาหลักนำทางนี้ให้รัฐบาล
มันไม่สามารถสร้างราคาพืชผลทางการเกษตรแก่พี่น้องชาวสวนยางได้
จับขึ้นมาคิดใหม่ทำใหม่นะครับก็มันเป็นโครงการที่ช่วยเหลือ
อยากฝากภาครัฐทุกหน่วยงานให้คิดถึงการใช้ยางในภาครัฐให้มากที่สุด
ชาวสวนยางได้อย่างแท้จริงนะครับ สามารถสร้างราคายางยกระดับได้มากที่สุด
ใช้ในประเทศให้มาก
นะครับ เพราะเราผลิตในประเทศไทยเราใช้ในประเทศไทย
เหลือค่อยส่งออก แล้วต้องการให้จัดซื้อจัดจ้างผ่านทางสหกรณ์
นะครับ ถ้าเราหวังจะส่งออก ในด้านวัตถุดิบกลางน้ำอย่างเดียว
ก็จะช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรได้อย่างแท้จริง
มันไม่สามารถ สร้างราคา
หากใครสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์
ให้กับ พืชผลทางการเกษตรของพี่น้องชาวสวนยางได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมอน
เพราะว่าฝากภาครัฐ
ที่นอนหมวกนิรภัย
นะครับทุกหน่วยงาน
สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์
ให้คิดถึงการใช้ยางในภาครัฐให้มากที่สุด
ศูนย์แปดหกเก้าสี่ศูนย์สองหนึ่งหกห้า
ใช้ในประเทศ นะครับ ให้มาก
หรือ
เหลือค่อยส่งออกนะครับ
ศูนย์เก้าเก้าสองสี่ห้า แปดสามเจ็ดสอง หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัด
กรณีนี้นะครับ ช่วยได้มากที่สุดนะครับ ก็ผมอยากจะฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ให้ท่านช่วยส่งเสริมนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ พืชทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าเป็นยางหรือปาล์มหรือพืชผลผลิตต่างๆนะครับ ผมไม่เอาเฉพาะยางพารานะครับ ช่วยสนับสนุนเรื่องด้านการตลาดให้กับ สินค้าเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยของเราได้ยั่งยืนครับ ครับถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากสหกรณ์นะครับ ไม่ว่าเป็นหมอนหรือที่นอนนะครับ หรือ หมวกนิรภัยตัวนี้นะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็เป็น ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับผู้จัดการ และก็ของสหกรณ์เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ ห้า แปด สาม เก้า สอง นะครับ แปด สาม เจ็ด สอง ครับ แล้วก็ Facebook สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครก หรือ Facebook ของผมมนัสหมดเมืองนะครับ หรือไม่ทางลูกค้าก็กดเข้าไปในเพจหมอนยางพาราหนองครกก็ได้ครับ
Trangstory รายงาน